สวัสดีค่ะ <coughs> วันนี้ทดลอง ทำวิดีโอแบบถ่ายทอดแบบนี้ดูนะ ขาดตกบกพร่องอย่างไรก็ แนะนำกันได้นะคะ ทุกๆคน ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะเป็นช่องใหม่ที่ทำอะไรก็ยังเก้อเก้อเขินเขินเก้อเก้อเขินเขินอยู่ยังไม่ ถนัดชัดเจน วันนี้ก็คือ รอ ไก่อบ เพราะว่า ช่วงนี้ ช่วงวันหยุดเนาะก็จะกินกันบ่ายๆเลทๆก็กินมื้อเดียว เช้ากาแฟสายกาแฟบ่ายก็เป็นอาหารหนักแล้วก็ พักยาวเลย เย็นก่อนไม่ต้องกินอะไรแล้วเพราะว่ากินทีเดียวรวบยอดเลย วันนี้ก็จะมาคุยกันเรื่อง สาระอะไรดีนะเกี่ยวกับการใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกก่อนเนาะเอาย่อๆไปก่อนเนาะว่ามันจะมีความคิด อะไรที่ว่า จะคิดออกมาพูดคุยได้บ้าง เอาเป็นช่วง การที่ว่า มาเป็นสะใภ้ของฝรั่งเศสมาแต่งงานอยู่กับแฟนทางเนี้ย มีอะไรบ้างที่ดีขึ้นและเกิดขึ้นในชีวิตของคนจนๆคนหนึ่ง แล้วก็เป็นแม่ม่ายลูกติดว่างั้นเถอะ วันหนึ่งก็มีเพื่อน โทรบอกว่าอ่ะ อยากได้แฟนฝรั่งไหมเพราะว่าตัวเองก็เป็นม่ายมาก็ช่วงนั้นมันก็ 8-9 ปีแล้วเนาะก็ไม่อยากมีใครแล้ว คราวนี้ก็เลยว่า ช่วงนั้นก็เริ่มมีปัญหาสาหัสสากรรจ์ลูกก็เริ่มโตเริ่มหลายๆอย่างเราก็อายุเยอะ อีกอย่างก็ไหนลองดูซิว่าฝรั่งเขาอยากได้คนแก่ๆบ้างไหมมาเป็นแม่บ้านแม่เรือนของเขาใน ชีวิตเราก็คิดแค่ตรงนั้นเนาะ แล้วทีนี้พอไปก็ ไปเจอเพื่อน ที่เขาเปิดเป็นบาร์นี่แหละแต่ทีนี้เราเองก็ไม่ค่อยรู้จักเราตอนนั้นก็คนบ้านสวนบ้านป่าเนาะมันก็บ้านนอกบ้านนอก พอไป เห็นแล้วก็ มันเป็นที่ว่าเกี่ยวกับการดื่มเครื่องดื่มอย่างเงี้ยเราจะไม่เป็นเลย ชื่อเหล้าชื่อเบียร์ไม่เคยรู้จักเลยเพราะเราไม่เคยสัมผัสรู้จักแค่น้ำในบ่อแค่นั้นแหละ น้ำเปล่าน้ำขวดก็ไม่ใช่จะรู้จัก แล้วทีนี้ มีลูกค้าเข้ามา เขาก็สั่งเบียร์สิงห์เนาะ สั่งเบียร์สิงห์ ตอนนั้นเนาะมันเลยทำให้เราจำชื่อได้เลยตั้งแต่วันนั้น สั่งเบียร์สิงห์แต่ว่าพี่น่ะ เห็นว่าเบียร์ก็คือเบียร์ ก็จัดเบียร์สิงห์ไปให้เขาเสร็จปุ๊บ เสร็จแล้วก็ เขาหมดกันเขาก็เลยสั่งเพิ่ม ทีเนี้ยพี่ไม่รู้เนาะว่าเบียร์มันคือเป็นยังไงเพราะว่าคนที่เก่งคนที่ดื่มเก่งคือน้องสาวเขาจะรู้จักทุกชื่อทุกยี่ห้อเขาเก่งเขาเซียน แล้วทีเนี้ย พี่ก็เลยไปหยิบเอาเบียร์ช้างไปให้เขา พอเอาเบียร์ช้างมาให้เขาเขาก็เลยเรียกไปจะไปตีเนาะตอนนั้นแม่ใหม่เนาะเนื้อก็หอมก็ปกติแต่เราน่ะเครียดเครียดตรงไหนอะ เครียดตรงที่ว่าเบียร์ช้าง ถ้าเราไปให้แล้วเขาไม่ดื่มแล้วถ้าจะทำไง แล้วทีเนี้ยคนที่เขาดื่มเบียร์สิงห์เขาจะไม่ดื่มเบียร์ช้างเขาบอกมันแรงตอนนั้นเบียร์มันเพิ่งออกใหม่ๆพูดย้อนหลังเนาะ แล้วทีนี้ก็พอเสร็จปุ๊บ จะทำยังไงจะทำยังไงดีเพราะว่าพี่ การเป็นแม่ค้าเนาะเปิดคาราโอเกะเราจะต้องเปิดฝาขวดหมดเลย เอ๊ะแล้วทีนี้ก็เลยบอกอ่ะเขาก็เลยบอกว่าคนที่เขาดื่มช้างได้เขาเลยบอกงั้นเอาให้เขา แต่คนที่เขาไม่ดื่มคือเขาดื่มช้างไม่ได้เขาก็ขอเปลี่ยนเป็นสิงห์แต่เขายอมจ่ายให้เพื่อนนะดื่ม แล้วทีนี้ก็มันก็เลยกลายเป็นอะไรที่ว่ามันก็เป็นแบบความจำที่ว่าเธอจะต้องจำใส่สมองให้ได้นะเครื่องดื่มมันมีอะไรบ้าง แล้วทีนี้ แต่ทีนี้พอมาปุ๊บมันไม่ใช่ว่าเราอยากจะจำ มันอยากจะลืม ตรงไหนอะที่ว่าอยากจะลืมอยากจะลืมตรงที่ว่า ทำไมคนดื่มมันยุ่งยากมันเรื่องมากแล้วจะไปดื่มมันทำไมเราจะมาขายมันทำไมอีกเครื่องดื่ม ก็เปลี่ยนตัวเองว่าขายเป็นหมูกระทะแล้วกัน ทำหมูกระทะไม่มีเครื่องดื่มก็ลูกค้าก็ไม่ได้ลูกค้าต้องมีเครื่องดื่ม เจ้าน้องสาวเอางั้นเอาเครื่องดื่มเขาจะมาอยู่ขายด้วยเอาขายด้วยกันก็ขายด้วยกัน พอเปิดขายมัน คือน้องเราก็เป็นคนดื่มเนาะ กับลูกค้าก็ดื่มเนี้ย มันก็เป็นอะไรที่ว่า พอลูกค้ากลับไปแล้วเนาะคนดื่มอ่ะเขายังอยากยังสนุกอยู่ เขาก็ดื่ม นะเข้าพอเช้าตื่นมาอ้าว ที่ลูกค้ามีกินอยู่ตรงนั้นแต่ตรงนู้นของใครกินเป็นของน้องกินอ้าวแล้วทำไมน้องไม่หลับไม่นอนทำไมถึงนั่งดื่มประมาณนี้ไง มันก็เลยทำให้รู้สึก ทุนหายกำไรหดพูดกันง่ายๆเลยคือทุนหายกำไรหดเราก็เลยบอกว่าน้อง งั้น เราไม่ทำด้วยแล้วให้น้องทำไปเลย ยกร้านให้ไปเลยทุนที่ลงก็ให้ไปเลยเดี๋ยวไป โทรหาอาจารย์ไปเรียนนวดตอนนั้นนะ เพราะอาจารย์ก็ให้แนะแนวไว้แล้วว่าถ้าอยากเปลี่ยนอาชีพก็ไปเรียนนวด ทีนี้นี่ก็เลยว่าอาจารย์ถ้าไปเรียนนวดด้วยทำงานแล้วจะมีเงินพอส่งลูกเรียนไหมเพราะเราลูกมันเยอะเนาะลูกมันหลายคน4 คนต้องฝากพ่อแม่เลี้ยง พ่อแม่ก็ต้องลำบากอยู่บ้านสวนเนาะเราก็ต้องหาเงินส่งหาข้าวหากลับหาทุกอย่างอะ แล้วทีนี้ก็พอเสร็จ อาจารย์ก็เลยว่ามาสิ มาอยู่ด้วยกันเลยสมปองไม่ต้องกลัวไม่ต้องเกรงใจ ลูกคนไหนที่ปิดเทอมปิดอะไรก็พามาอยู่ด้วยได้ เพราะพี่มีลูกเป็นใบ้อยู่คนนึงไงคนโตไปไหนจะต้องพ่วงท้ายไปตลอดแล้วทีนี้พอไปอยู่กับอาจารย์เสร็จ ปัญหาก็เข้าอีก การเรียนการงานอะไรดีหมดเรื่องรักษาคนเรียนนวดเรียนรักษาคนดีหมดติดตรงลูกเป็นใบ้ เพราะร้านนวดเขาจะไม่ให้เด็กผู้ชายไม่ให้ผู้ชายที่โตแล้วมานั่งเกะกะหน้าร้านอีก เอาอีกงานเข้าเราอีกอาจารย์นะก็ดีแต่มันก็จะมีปัญหาอยู่บ้างตรงที่ว่า ลูกค้าน่ะเข้ามาแล้วแบบ ทั่วไปเนาะคำว่าตามมามันก็มีตามทุกระบบทุกอาชีพ นะเข้าทีนี้ก็เลยให้ลูกอะไปนั่งหลังบ้านแล้วทีเนี้ย พอไปนั่งหลังบ้านมันก็มีลูกคนหูดีคนนึง นั้นเขากำลังเริ่ม14-15แล้วเหมือนกัน เขาเรียน สารพัดช่างที่ตราดเนาะที่บ่อไร่แล้วทีนี้เขาก็ ต้อง มาหาแม่ในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วทีนี้พอวันหยุดเสาร์อาทิตย์เด็กทั้งหมดทั้งใบและไม่ใบเขาก็จะมารวมกลุ่มกันที่นั่น ปัญหาเกิดอีกเพราะทางหมู่บ้านสะพานข้ามไปตรง สะพานตราดน่ะ พอหลังจาก3 ทุ่มเขาไม่ให้คนเดินแต่เด็กมันไม่รู้เพราะเขาไม่ได้เขียนหนังสือ พี่กำลังนวดลูกค้าอยู่เสียงเอตโลโกลั่นไปหมดเอามันเกิดอะไรขึ้น เราก็เลยวิ่งออกไปพอวิ่งออกไปเสร็จ มันก็ อีลุงตุงนางกันอะตอนนั้นเนาะ อาชีพนี้ก็ไม่ดีอาชีพนั้นก็ไม่ได้พูดแล้วมันก็ยาวเนาะเรื่องชีวิตพี่มันล้มเหลวเยอะ มันก็เลยมาเจอเพื่อนนี่แหละมาวกกลับมาอีตรงที่ก่อนจะเจอฝรั่งเนี่ย แล้วตอนนี้เข้ามาตรงเจอฝรั่งแล้ว พอหลังจากที่มีปัญหาตรงนั้นก็กลับมาบ้านอีกมานั่งเศร้าอยู่กับแม่อีก แล้วทีนี้ก็เลยเพื่อนก็เลยบอกว่า ไปลงไปภูเก็ต ลองไปดูซิว่าเผื่อมี อะไรดีๆเพราะฝรั่งเขามาหาเมียกันเยอะ เราก็ ไหนลองไปดูซิ พอลงไปแล้วมันก็ ไปเดินหางานไงเพราะว่าพี่มีใบนวดเยอะเนาะเรียนนวดมาเป็น2-3 ปีมาแล้วช่วงนั้นก็ทำงานนวดก็รวมเป็น10 ปีอะแต่ช่วงเรียนหนักๆก็2-3 ปีก็ทำงานด้วยควบด้วยแล้วทีนี้พอไปถึงเสร็จเขาจะมีแต่นวดกันนวดจะอย่างพิเศษอะ เขาบอก ไม่รับไปทำริมหาดแล้วพี่เป็นคนแต่งตัวไม่ใช่จะมาแต่งตัวแบบนี้นะเป็นคนแบบปอนๆคนบ้านๆก็ว่าเถอะ ขนาดแค่นี้ก็ยังกระเลอะกระเลินนะก็คือธรรมดาธรรมดาเนาะมันก็อยู่อย่างนี้แล้วมันก็สบายอกสบายใจมันก็ดีขึ้นหน่อยแต่ตอนนั้นมันบอกได้เลยอ่ะมัน คนเบะหน้าหนีหมด เพราะเขาไม่ได้ดูเลยว่าเราอ่ะทำงานได้แค่ไหน เขาเพียงแค่เห็นรูปร่างลักษณะแล้วเขาเบะหน้าหนี เขาต้องการคนสวยต้องการคนเซ็กซี่เอาละทีนี้งานเข้าแล้วยายแอ๋วหมดตัวพี่เองชื่อเล่นนะชื่อแอ๋วเนาะ เอาเป็นพี่สมปองด้วยกันเรียกกันง่ายๆนี่พี่สมปองก็คิดหนักแล้วพาลูกชายที่เป็นใบ้เดินไปด้วยเขาก็มองว่าเป็นเหมือนก็เป็นผัวเมียกันประมาณเนี้ย เลยบอกไม่ใช่ไอ้นี่ลูกแต่พูดไม่ได้ไม่มีใครเชื่อว่าลูกชาย แล้วทีนี้พี่จะทำยังไงเนาะพี่สมปองก็เลยกลับมาร้านตรงนั้นก็จะเป็นเพื่อนอยู่กับที่บาร์ที่พี่ไปอาศัยอยู่ไม่ได้ไปทำงานกับเขาอะแต่ก็ไปช่วยงานเขาอยู่ ช่วงที่เขาไม่มีลูกค้าเขาจะจับพี่นะแต่งตัวแต่ง ไดผมอย่างดีใส่สายเดี่ยวเลยละตอนนั้นตัวผอมยังไม่อ้วนแบบนี้อะเคยผอม แล้วทีเนี้ยแท็กซี่เขาพาฝรั่งผ่านมาเขาบอกพี่น่ะสวย100 เมตร ไอ้จุดเนี้ยเล่าให้ใครฟังต้องขำทุกคน ตัวพี่เองพี่ยังนั่งขำอ่ะทำไมเธอถึงว่าพี่สวย100 เมตรก็ว่าใช่พี่มองไกลๆนี่แบบสวยสะดุดปิ้งเลย ฝรั่งนี่บอกให้ผมรีบจอดเลยต้องถอยกลับมาหาพี่เลยพอมาถึงเสร็จเด็กในร้าน10 กว่าคน10 กว่าชีวิตน่ะสวยทั้งหมดพี่ไม่สวยเลยแก่ บอกเออพูดตรงดีก็ตรงใจเพราะพี่ก็คนแก่ไงอันมันเป็นเรื่องขำๆในชีวิตของพี่เนาะ เอาละฝรั่งเห็นพี่สวย100 เมตรแล้วไม่เป็นไรพี่ก็เลยตั้งใจไว้ว่า วันหนึ่งฝรั่งคนไหนที่เห็นพี่แก่สวย100 เมตรเนี่ย ถ้าเขาต้องการจะแต่งงานกับพี่ก็ขอให้คนนั้นเข้ามาคือในจิตในใจคิดไว้เลยนะขอให้เข้ามาถ้ามันจะได้ผัวจะได้แฟนฝรั่งกับเขามั่งว่างั้นเถอะพูดแบบภาษาไทยก็คือจะได้ สามีฝรั่งกับเขามั่งก็เอาละลองดูสิถ้ามันไม่มีก็จะไม่มีมันอีกละ คนไหนก็จะไม่เอา แล้วทีนี้ก็พอมาอีก ประมาณ1 อาทิตย์ช่วงนั้น เผอิญแฟนพี่เนี่ยแกก็ลงไป ในกลุ่มของเพื่อนแกแกก็ไปครั้งแรกแต่เพื่อนแกน่ะไปหลายครั้งแต่เพื่อนอีกคนหนึ่งอ่ะเขาไม่เคยไปเหมือนกัน แล้วแกน่ะตามไปทีหลังแล้วพี่อ่ะ ทำงานนวดอยู่กับฝรั่งเศส เขาเป็นเพื่อนกันเป็นเจ้าของร้านอาหารเจ้าของโรงแรมเขาก็เลยไปเป็นเพื่อนกันตรงนั้นเพราะคน เหมือนคนไทยกับคนไทยถ้ามาเจอกันเราจะเป็นเพื่อนกันทันทีอย่างเงี้ยจะดีใจ แล้วทีนี้เขาก็ ไป เห็นพี่ ทำงานอยู่กับลูกชาย แล้วทีนี้เขาก็ ช่วงแรกที่เขาไปเลยก็มีผู้หญิงอายุประมาณ20 กว่าๆเขาจ้างในเน็ตเนี่ยเขาหากันในเน็ตเอาแก่ที่สุดก็คือได้แค่28ก็งั้นเขาก็จ้างเด็กน้อยคนเนี้ยมาเป็นแบบเป็นล่าม เพราะเขาพูดภาษาไทยเขาไม่รู้เรื่องภาษาไทยภาษาอังกฤษก็นิดหน่อยอย่างเงี้ย พอเสร็จไอเด็กคนเนี้ยเขาก็ คือ เขาเท่าที่แฟนพี่เล่านะ เพราะเด็กคนนั้นเขาอยู่ได้2 วัน แล้วเขาคืนแรกที่มาถึงปุ๊บเขาจะเปิดแอร์เลย18 องศาเขาว่างั้นนอนคุมโปงหมดเลย ทีนี้ฝรั่งเขาไม่เคยเห็นเขาไม่เคยเจอเขาก็เลยงงและตัวเขาเองอะนอนไม่ค่อยได้ห่มผ้าเขาก็เลยหนาวแล้วเขาว่าทำไมคนไทยต้องเปิดแอร์หนาวขนาดนี้ แฟนพี่เนี่ยทุกวันนี้ก็ยังเปิดแค่27 26นะแม้แต่อยู่เมืองไทยก็เหมือนกัน อย่างที่ว่าร้อนจริงๆไอ้26พี่จะบ่นให้เปิด25ก็เปิดได้ไม่นานอ่ะแกก็จะเปิดให้อยู่26แกบอกเดี๋ยวป่วย ห้ามเปิดเขาบอกถ้าเปิดยิ่งหนาวจัดนะเธอจะป่วยง่ายจะเป็นภูมิแพ้แกว่างี้ เราต้องอยู่ให้อุณหภูมิมันอยู่ที่ว่าประมาณแค่25 26 27 27เธอเปิดไปเลยทั้งวันค่าไฟก็ไม่แพง สุขภาพเธอก็ไม่เสียนี่คือนิสัยของฝรั่งแฟนพี่นะ แล้วทีนี้ก็พอ มาเจอกันก็พบกันก็แค่3 วันเพราะว่า ช่วงแรกพี่ก็นวดแกก็ไปนวด แกก็ไปนวดแล้วแกก็ ฝรั่งเนาะเขาก็จะบอกว่าผู้หญิงไทยนวดแล้วก็อย่างนั้นแหละ แล้วทีเนี้ยพี่อ่ะเป็นคนที่ว่ามีน้องคนที่ทำงานอยู่กับพี่เขาก็มีแฟนพี่จะบอกว่า ให้รักษาเกียรติของผู้หญิงนวดไทย เอาไว้อย่าทำอย่างที่คนอื่นเขาเป็น ใช่คนที่เคยอยู่ผ่านมาก่อนเขาเคยทำ แต่เราไม่ทำ ลูกค้าเก่ากลับมาต้องการพี่มีเพื่อนที่เขาทำพี่ก็จะแนะนำเขาไป แนะนำจนเพื่อนๆได้แฟนฝรั่งกันไปเยอะตรงจุดนั้น ก็แค่เล่ากันไปก่อนเนาะแล้วทีนี้ก็พอเสร็จ มันก็ รู้จักกัน3 วันแฟนพี่ก็ต้องบินกลับ นี่วันที่3อ่ะที่วันเกิดของน้องเมียของเจ้าของโรงแรมที่พี่ทำงานอยู่ด้วย เขาวันจัดงานวันเกิด เขาก็เลยว่าอ่ะ เดี๋ยวฉันจะกลับมาหาเธออีกนะ อาจจะ3 เดือนหรือ6 เดือนเดี๋ยวฉันดูก่อนฉันต้องไปดูงานก่อนเพราะฉันยังทำงานอยู่เพราะช่วงนั้นเขาก็62แล้วทีนี้ก็ พี่ก็โอเคไม่ใช่ปัญหาเพราะพี่ไม่ได้สนใจอยู่แล้วกลับมาก็มาไม่มาก็แล้วแต่คนเราไม่ได้อยู่ใกล้กันเนาะมันห่างไกลกันได้อย่างชีวิตเรามันก็ผ่านมาแล้วมันแต่งงานมาแล้วอ่ะมันก็ไม่ได้สนใจอะไรแล้วไงมันก็เฉยๆคิดว่าคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันไปคำโบราณนะเนาะ แล้วทีนี้ก็พี่ก็ทำงานของพี่ปกติไปแต่ส่วนตัวแฟนเนี่ยเขาจะโทรติดต่อกับทางเจ้าของโรงแรม เป็นบอสของพี่อ่ะ เขาจะโทรแล้วก็จะคอยถามว่าพี่มีลูกค้ามีพี่ไปกับลูกค้าไหมเขาไม่ได้วางใจว่าเรา จริงใจกับเขาไง แล้วเขาก็บอกว่าพี่อะทำงานอยู่ทุกวัน ขนาดเขาเป็นบอสจริงๆเขาก็ยังมาถามพี่นะเธอไปกับใครหรือเปล่าเมื่อคืนเธอไปนั่งที่บาร์นี่เธอไปนั่ง drink ใช่ ก็มีฝรั่งเยอรมันเขามาเลี้ยง drink ฉัน แต่เขามาเล่น pool เล่นอะไร play pool เล่นในบ้านเราเรียกสนุกเกอร์เล่นสนุกเกอร์กับลูกชาย ลูกชายพี่คนเป็นใบ้จะไว้ผมยาวดัดผมลอนฝรั่งจะชอบเพราะใช้ภาษามือกันได้ไงไม่ได้พูดนะใช้ภาษามือเขาจะเล่นสนุกเก่งลูกชายพี่นะเก่งหมดเปตองสนุกเกอร์ฝรั่งชอบ แล้วทีนี้ก็พาชวนเล่นเป็นเพื่อนเล่น แล้วทีนี้ก็ฝรั่งเยอรมันคนนั้นเขาก็ว่าเขาอะอยากได้แฟนไทยแก่ๆ แล้วพี่ก็เลยบอกโอ้พี่ก็อยากได้ฝรั่งเหมือนกันแต่อยากได้คนแก่ แต่อย่างกับเธอเป็นเพื่อนกันแล้วกันก็รู้จักกันก็เป็นเพื่อนกัน เวลาเธอมาไม่มีเพื่อนก็เรียกลูกชายพี่มาเล่นด้วยได้ แต่เธอต้องเลี้ยง drink ฉันนะ เพราะทางบาร์จะได้มีค่าร้านของเขา เขาจะได้ไม่นั่งเสียพื้นที่เขาฟรี ก็ได้ เพราะว่าบาร์ก็เป็นเพื่อนกันเนาะ ก็คุยกันเชียร์กันไปตามภาษาเนาะ ผู้หญิงไทยถามว่าทำไมจะต้องไปอยู่บาร์ ก็เลยบอกว่า ก็เลยถามว่า แล้วทำไมฝรั่งเวลาไปไทยจะต้องไปที่บาร์ นั่นคือเป้าหมายเดียวกัน ไทย ไปหาแฟนฟุกก็ได้เลี้ยงกันไป ฝรั่งมาหาแฟนฟุกก็ได้เลี้ยงกันไป นี่ก็คือนโยบายจุดหนึ่ง ของผู้หญิงที่ว่า อ้าวเฮ้ยทำไม ไปหาผัวฝรั่งที่ไหน บางคนก็ว่าเออผู้หญิงไทยจะต้องไปอย่างว่าแล้วนะ ก็ได้บอกก็แล้วแต่คนคิดทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวของตัว ตัวของตัวตนของตนเท่านั้นที่รู้ว่าจะทำอะไรและไม่ทำอะไร ทุกคนมีอาชีพในตัว อาชีพในตัวจะเป็นอาชีพไหนก็ไม่สำคัญขอให้เป็นอาชีพของคนคนนั้นสำหรับพี่พี่มีอาชีพนวด นวดได้เสิร์ฟอาหารได้เสิร์ฟน้ำได้ นั่ง drink นั่งดื่มได้ แต่ไม่ใช่ไปนั่ง drink เอาเวลาให้เขาจับนิดจับหน่อยงั้นไม่ได้ อันนั้นคืออยู่ระยะห่าง แบบโควิดเลยแหละเธอตรงข้ามโต๊ะ เธอต้องการฉันนั่งด้วยก็อย่ามายุ่งอย่ามาสัมผัส ต้องการให้ดื่มก็ต้องดื่มให้มีความสุข เพราะว่ามันเป็นกฎตายตัวสำหรับเฉพาะคน เฉพาะคน แล้วทีนี้ก็พอมาถามว่าระหว่างที่ไปอยู่ที่บาร์มีคนชอบเยอะไหม มันก็มี แต่ทุกคนจะบอกพี่แก่ พี่ขี้เหร่ เขาไม่ชอบ เขาชอบผู้หญิงสวย ชอบผู้หญิงเซ็กซี่ โอ้ยดีจัง ตอนนี้ต้องมานั่งขอบคุณเขานะ แต่ตอนนั้นนั่งเครียดนะ จะทำยังไงเนาะ จะสวยจะเซ็กซี่เหมือนคนอื่นเขาได้อ๋อจริง เพราะว่าเราก็อยากจะมีแบบโหนเนมเหมือนคนอื่นเขามั่งเนาะแบบ เขาเรียกอะไรนะ เวลา โปรโมชั่น อยากมีโปรโมชั่นบางคนก็ได้นู่นได้นี่ได้นั่นเราก็ไม่อิจฉาก็เหมือนอิจฉาเนาะว่าวาสนาเขาทำไมดีไม่ได้อิจฉาแบบตาร้อนไงอิจฉาว่าโอ๊ยแม่ไม่วาสนาเขาดีจังเลย เราไม่มีวาสนาเหมือนเขาคำอิจฉามันก็มีแบบ หลายแบบนะ แบบอิจฉาตาร้อนแบบอิจฉาแต่ละไปสีไม่ใช่อย่างพี่ไม่มีตรงนั้นจะมีแต่ว่าโอ้ดีจังเลยวาสนาเธอดีจังเลย ก็มันแค่คิดไงแค่คิดว่าเขาดี เขามีดีและเขาได้ดีและเขาสวยดีเนี่ยมันจะมีแต่ตรงนี้ แล้วพอ วกกลับมาเรื่องที่ว่าเจอกับแฟนพี่เนี่ยอีก2 เดือนแกกลับไปอย่างแบบเซอร์ไพรส์ ระหว่างที่อยู่รอแกก็ทำงานไปนู่นนี่นั่นเนาะก็มีสารพัด แล้วทีนี้พอวันที่แก จะกลับไปช่วงนั้นสึนามิเอ้ยไม่ใช่สึนามิเนี่ยเขาเรียกเขาประกาศว่าสึนามิจะกลับมาอีกรอบหนึ่ง คือช่วง วาเลนไทน์ วันวาเลนไทน์แกลงไป13แล้วทีนี้แกก็บอกว่าวันที่12ให้มานอนที่โรงแรมกับแกเพราะครั้งแรกเนี่ยไปนวดให้แกที่บนโรงแรมที่แกพักเนาะแต่ทีเนี้ยแกมาจองโรงแรมที่พี่ทำงานเลยแกบอกว่าเลิกงานแล้วก็ให้มา ทานอาหารแล้วก็นอนกับแกที่นี่ แต่เขาบอกนะยังไม่มีอะไรกันนะกับแฟนที่ช่วงแรกๆอะที่คบกันแค่เพียงแต่แค่ ต่างคนต่างดูเพราะแฟนพี่จะเป็นคนกลัว กลัวผู้หญิงพี่ก็กลัวฝรั่งคือต่างคนต่างกลัวก็เลยว่าให้เรามานั่งดูใจกันคือพิมพ์นะตอนนั้นจะพิมพ์แค่การทักทายระหว่างที่รู้จักกัน2 เดือนแรกเอาแค่2 เดือนแรกเลยนะ เช้าจะเป็น morning afternoon evening พี่นี่ไปขอหาหนังสือเลยนะเพราะตัวเองไม่ได้มีเงินเนาะ ไปขอหาหนังสือเป็นคำพูดคาราโอเกะจากเพื่อนๆน้องๆที่เด็กๆที่ก็ทำที่อยู่ในบ้านนั่นแหละเขาก็ช่วยให้ ฝึกเขียนฝึกนู่นฝึกนี่ อ่ะโอเคเดี๋ยวปิด ติ๊กติ๊กก่อนโอเคนั่งเมาส์นั่งมอยได้แล้วครึ่งชั่วโมงเอ้ย20 นาที แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาเล่าต่อกันอีกว่ามันเกิดอะไรขึ้นสำหรับ คู่ของพี่เนี่ยเนาะ เรียกพี่นะเพราะว่าพี่เองก็ตอนนี้อายุ53 54 54แล้วเพิ่ง54เมื่อพฤศจิกาเนี่ยยังไม่อยากแก่เอา50กว่าๆนี่เอา ยังไงก็เข้าไปทักทายในช่องไหนที่เรียกพี่เรียกน้องเรียกยังไม่ถูกก็เดี๋ยวเข้ามาทักกันก็เรียกตามกันไปสบายๆเลย เป็นน้องสมปองพี่สมปองหรือว่าสมปองเฉยๆเรียกตามสบายไม่ซีเรียสเพราะเราเป็นเพื่อน ร่วม โลกยูเน็ตเอ้โลกอะไรอันตเน็ตด้วยกันเรียกก็ไม่ค่อยจะถูกโทษนะ ผิดขาดตกบกพร่องยังไงมาช่วยจับมือจับแขนช่วยจูงพี่ขึ้นไปด้วยนะฝากเนื้อฝากตัวนะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าพี่จะมาเล่าอีกกันชีวิตของพี่มันเยอะ นั่งเมาส์นั่งมอยกันโอ้ยยังมีอีกเยอะเยอะทีเดียวชีวิตผจญมาในชีวิตมันมีมาเยอะล้มลุกคลุกคลาน โอเค อย่างนี้คลิปนี้ก็ขอบคุณนะ ถ้าใครที่เข้ามาชมเข้ามาฟังยังไงอย่าลืม กด subscribe กดกระดิ่งดิ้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 งให้ด้วยนะ แล้วติดตามกันด้วย แล้วก็จะหาคลิป มานั่งเล่านั่งคุยกันต่อเนี่ย ก็เริ่มทำก็เริ่มจะคุยเป็นขึ้นเรื่อยๆ ขนาดสวดมนต์เก่งๆคล่องๆไปสวดหน้ากล้องพี่ยังสวดสะดุดสวดติดต่อหนังสือมากลางอ่ะ เขินเขินตัวเองด้วยเขินคำพูดมัน คนรุ่นโบราณเนาะส่วนมากมันยังไม่จ๋าจันแก่เรื่องกล้อง ยังไม่สนุกสนาน เพราะว่ามันเป็นธรรมเนียมของคนบ้านเราพ่อแม่จะสอนให้แบบเอ้ยแบบ ผู้หญิงเนาะ อย่างพี่เรียกว่าเหมือนจะระเบียบแต่ก็ไม่ระเบียบก็ม้ากระโดดเนี่ย แต่พอเจอหน้ากล้องแล้วเงียบเลยเหมือนกันม้าหยุดดีดเลยอะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ ยังไงก็ subscribe กระดิ่งติ๊งๆ แล้วพบกันใหม่จ้ะ สวัสดีจ้า